นิยายเสียงเรื่องคุณตัวร้ายยังอยากจะหย่าอยู่ไหมครับ ตอนที่เจ็ด จิงฝานถอยกลูดหลังติดกำแพง หลังจู่ๆสามีจำกัดเวลาที่นั่งอยู่ในที่มืดๆกับสีหน้าทะมึนคลึ้ม ก็พุ่งพรวดมาหาคล้ายรอจังหวะนี้อยู่แล้ว แต่คนนี้เป็นอะไรไปเนี่ย จิงฝานหัวคิ้วขมวดหลังได้ยินเสียงแค่นหัวล้อในลำคอของจางเจ๋อหมิง พยายามมองใบหน้าของคนที่กำลังยืนจังก้าอยู่ไม่ไกล ด้วยแสงไฟจากรั้วบ้านที่สาดส่องเข้ามา ยากจะเห็นสีหน้าของจางเจ๋อหมิงชัดๆ ว่าส่งเสียงแค่นหัวเราะใส่กันแบบนี้ด้วยสีหน้าแบบไหนอยู่กันแน่ คุณทำอะไรนะครับ ตอนนี้ท่าทางของคนสองคนค่อนข้างประหลาด จิงฝานห่อไหล่หลังติดกำแพง ในขณะที่จางเจ๋อหมิงยืนกอดอกอยู่ตรงหน้าไม่ไกล และยิ่งเพราะไฟไม่ได้เปิด สถานการณ์ตอนนี้ยิ่งพิลึกไปกันใหญ่
เป็นฉันที่ควรถามนายมากกว่า ว่านายคิดจะทำอะไร
ผมเหรอครับ ผมจะทำอะไรครับ จิงฝานไม่เข้าใจจริงๆ ปัญหาของเรื่องในตอนนี้คืออะไร ตัวเองไปทำผิดต่อคนคนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ท่าทางถึงได้คล้ายกับปีศาจมารร้ายอย่างนี้
อย่ามาทำหน้าซื่อ วันนี้นายนัดใครไปที่ร้านบ้างล่ะ ตอนเช้าต้อนรับนักแสดงฝาแฝดดาวรุ่งจากค่ายดัง ตอนบ่ายต้อนรับเจ้าของค่าย คิดว่าฉันไม่รู้หรือไง
จิงฝานเม้มปากแน่น นี่สินะปัญหา พอได้รับรายงานจากใครสักคนว่ามีคนเข้าร้านเขานี่เอง ถ้าเป็นคนธรรมดาทั่วไปจางเจ๋อหมิงคงไม่ของขึ้นขนาดนี้หรอก แต่เหล่าคนที่แห่เข้าร้านจิงฝาน ดันเป็นอริทางธุรกิจของอีกฝ่ายทั้งนั้น แต่ให้คนไปคอยตามดูเขานี่ก็เหลือเกินจริงๆ เอ๊ะ แต่ถ้าไม่ใช่เพราะแบบนั้นหรือว่าจางเจ๋อหมิงจะฮะฮะหึง
เงียบทำไมล่ะ นายนัดคนไปเองไม่ใช่เหรอ สีหน้าซื่อบื้อตอนนี้มันหมายความว่ายังไง คิดจะล้อฉันเล่นหรือไง อ๋อ พอฉันไม่ใช้นักแสดงของค่าย นายก็เลยไปคว้าเอาคนของค่ายข้างๆมาแทน คิดจะหักหน้าฉันงั้นสิ นายก็รู้นี่ว่าค่ายนั้นกับค่ายฉัน ความสัมพันธ์มันย่ำแย่ขนาดไหน แต่นายที่สถานะตอนนี้คือภรรยาของฉัน กับนัดเจอคนของฝั่งนั้น นายคิดจะทำให้ฉันมีข่าวเช้าหรือไง
จิงฝานเกือบจะเข้าข้างตัวเองไปแวบหนึ่ง แต่เห็นท่าทีของสามีจำกัดเวลานี่แล้วก็คิดว่าอีกฝ่ายหึงตนไม่ลงหรอก ดูสีหน้าสิ โกรธเพราะทำอีกฝ่ายเกือบจะมีข่าวเฉารักสามสี่เศร้าชัดๆ คุณใจเย็นลงก่อนเถอะครับ เรื่องที่ผมเจอทั้งฝาแฝดแซ่กู้แล้วก็เสินคายล้วนเป็นเรื่องบังเอิญทั้งนั้น ส่วนเรื่องข่าวเช้าของคุณน่ะ นั่นคุณคิดมากเกินไป เรื่องที่เราแต่งงานกันน้อยคนที่รู้ ส่วนใหญ่ก็คนในครอบครัวกับเพื่อนๆของคุณปู่จางแล้วก็คุณปู่ของผม ตอนนี้คนในวงการไม่ว่าจะทางธุรกิจหรือวงการบันเทิงที่รู้จักคุณแทบจะทั้งหมดยังคิดว่าคุณโสดอยู่เลยนะครับ ไม่มีทางที่คุณจะมีข่าวเช้าได้หรอก แล้วอีกอย่างผมก็ไม่ได้ไปป่าวประกาศที่ไหนว่าแต่งงานกับคุณ คุณไม่ต้องกังวลเรื่องชื่อเสียงของตัวเองขนาดนั้นก็ได้ครับ ใบหน้าที่เคยอึมครึมของคู่สนทนาเริ่มเผยแววร้ายกาจเห็นได้ชัดว่าอารมณ์ไม่ดีจริงๆ
ความคิดนายอ่อนหัดเกินไปนะ คิดว่าวงการที่ฉันอยู่มันเรียบง่ายขนาดนั้นเลยหรือไง ถ้าพวกสื่อเผลอไปรู้เข้าว่านักแสดงและเจ้าของค่ายสตาร์ไลท์ไปโผล่ที่ร้านคาเฟ่ที่ปิดปรับปรุงอยู่ โดยที่ในร้านมีแค่เจ้าของร้านแค่คนเดียว แถมยังไปคนละเวลาอีก จากนั้นจะเกิดอะไรขึ้น ตัวนายก็จะโดนขุดคุ้ยยังไงล่ะ และในเมื่อนายโดนขุดคุ้ยก็ย่อมสาวมาถึงฉันที่เป็นคู่สมรส แบบนี้ยังจะบอกให้ฉันไม่ต้องกังวลเนี่ยนะ
มันมันไม่ร้ายแรงถึงขั้นนั้นหรอกครับ แล้วผมก็ไม่ได้ทำอะไรที่ดูเหมือนจะผิดต่อคุณนี่นะ จางเจ๋อหมิงหลีตามอง แสดงออกชัดว่าไม่เชื่อ
กับไอ้ลูกสุนัขแซ่เสินเห็นว่ากอดกันอยู่นานเลยนี่ ถ้ามีปาปารัสซี่ตามเขาอยู่จะทำยังไงล่ะ
เออเรื่องนั้น จิงฝานอ้าปากใจแย้ง แต่จำต้องชะงัก แย่ละ หาข้อแก้ตัวไม่ได้เลย พอเรื่องกอดก็กอดจริง แต่ฝั่งโน้นโผล่มาแบบไม่ให้ตั้งตัวจิงฝานในเวลานั้นจะไปทำอะไรได้แล้ว
แล้วกับพวกแซ่กู้ทำอะไรล่ะ
จิงฝานโดนคนมาดุตรงหน้า แถมคนที่ดุยังไม่ฟังคำอธิบายสักนิดในใจจึงเริ่มคับข้อง ใบหน้าบิดเบี้ยวบูดบึ้ง ก็บอกแล้วไงครับ ว่าที่ผมเจอคนพวกนั้นน่ะเป็นเรื่องบังเอิญ
เรื่องบังเอิญ จิงฝานคำพูดนายเชื่อได้สักแค่ไหนกันเชียว ภาพลักษณ์นายตอนที่อยู่ต่างประเทศที่ฉันรู้มาก็เป็นแบบนี้เหมือนกันไม่ใช่หรือไง เช้าคนเย็นคน
นั่นมัน เป็นอีกคนที่จิงฝานอ้าปากพงาบพงาบคิดอยากจะเถียงแต่ต่อให้เถียงไปก็เท่านั้น เพราะสิ่งที่จางเจ๋อหมิงพูดมาคือเรื่องจริง แต่คนที่มีนิสัยแบบนั้นไม่ใช่ตัวเขาไง เป็นจิงฝานคนก่อนต่างหากละแล้วก็เป็นอยู่ไม่ถึงปี พองอแงจนได้มาแต่งงานกับคุณก็เลิกเป็นแล้วนี่ไงครับ ผมไม่ใช่คนเดิมคนนั้นสักหน่อยอะปะโถเอ้ย ให้ตายสิ อึดอัดจริงๆ ถ้าจะปฏิเสธแล้วสาธยายเรื่องราวย้ายร่างเปลี่ยนวิญญาณมันเสียเดี๋ยวนี้ ก็กลัวจางเจ๋อหมิงที่ตอนนี้อารมณ์ไม่ดีจนแทบจะกินหัวคนได้ ส่งจิงฝานเข้าโรงพยาบาลจิตเวช
หรือว่าพอฉันให้ในสิ่งที่นายต้องการไม่ได้ นายก็เลยคิดจะไปหาคนอื่นแก้เหงาแบบนั้นสินะ นี่ ถ้าจะทำก็ช่วยทำแบบแบบๆหน่อยเถอะนะ
จิงฝานตวัดสายตาสบจ้องจางเจ๋อหมิงด้วยที่ว่าอธิบายแล้วคนตรงหน้าก็ไม่ยอมเชื่อ โดนตราหน้าว่าชอบมั่วกับผู้ชายไปทั่ว ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้เป็นคนที่ทำแบบนั้น จึงรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ หัวใจเจ็บแปลบ เกิดอารมณ์ไม่พอใจขึ้นมา ยกฝ่ามือทั้งสองข้างผลักอกจางเจ๋อหมิงที่อยู่ไม่ไกลให้ถอยออกไปหน่อย อีกฝ่ายที่กำลังทำหน้าทำมึนอยู่เลิกคิ้วมองท่าทางนี้แต่ไม่ได้ว่าอะไร เพียงคิดว่าเด็กคนนี้ทำหน้าราวกับคนไม่ได้รับความยุติธรรมแต่มีหรือที่จางเจ๋อหมิงจะใจอ่อนกับอีกแค่ท่าทางแบบนี้ ผมพูดเรื่องจริงนะฝาแฝดแซ่กู้ผมบังเอิญเจอจริงๆ สองคนนั้นมาขอความช่วยเหลือ ผมกับพวกเขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อน ส่วนเซินขายเข้ามาเยี่ยมผมเพราะรู้เรื่องที่ผมแต่งงาน คุณก็น่าจะรู้นี่ว่าเซินขายเขาเป็นเพื่อนสมัยเด็กของผมเนี่ย พวกคุณเองก็เคยเรียนโรงเรียนเดียวกันทั้งอนุบาลประถมมัธยมด้วยไม่ใช่เหรอครับ
<laughs> นายจะให้ฉันเชื่อเหรอ นอกจากไอ้สามคนวันนี้ ก่อนหน้านี้ก็มีคนอื่นอีกนี่
จิงฝานงุนงง ก่อนหน้านี้นั่นอะไรอีกล่ะ ลูกน้องของจางเจ๋อหมิงที่ส่งไปตามจิงฝานเห็นที่คงเพราะกลัวเขาจะก่อเรื่อง เจ้าคนคนนั้นรายงานเรื่องอะไรให้เจ้านายฟังกัน คงไม่ได้หมายถึงบาริสต้าในร้านหรอกนะ หรือจะหมายถึงนักเขียนจี้ แต่วันนั้นพนักงานก็อยู่ด้วยกันตั้งเยอะไม่เห็นจะมีอะไรให้ต้องคิดลึกเลยนี่นะ จางเจ๋อหมิงเห็นคนที่ตัวเองขวางอยู่ก้มหน้าหงุด ไม่รู้ก้มลงไปสำนึกผิดหรือกำลังคิดจะหาข้อแก้ตัวกันแน่
หลังจากนี้ฉันหวังว่านายจะทำอะไรอย่างรอบคอบนะ ถ้าเกิดมีเรื่องฉาวของพวกเราขึ้นมา ไม่ใช่แค่ชื่อเสียงฉัน แต่กระทั่งหน้าตาของคุณปู่นายก็รักษาไว้ไม่ได้ ถ้าไม่อยากเป็นหลานอกตัญญูก็ทบทวนพฤติกรรมของตัวเองด้วยล่ะ
ปาก ปากร้ายชะมัด ก็รู้อยู่หรอกว่าตัวร้ายของนิยายเรื่องนี้ปากร้ายนิสัยเสียที่หนึ่ง แต่แบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยหรือไง แต่ว่าริมฝีปากของจางเจ๋อหมิงเวลาบ่นชอดๆทำไมมันดูไม่ได้น่ากลัวเลยสักนิด กลับกันสำหรับจิงฝานที่จดจ่ออีกฝ่ายโดยใส่ฟิลเตอร์นักอ่านอยู่แทบจะทุกครั้ง คิดว่าท่าทางอย่างนี้ของจางเจ๋อหมิงมันน่ามองแปลกๆ คล้ายแมวหญิงที่กำลังโมโห ไม่ได้ดั่งใจก็กัดก็ข่วน ดูร้ายกาจแต่ก็น่ารัก เดี๋ยวนะ มุมมองแบบนี้มัน นี่ตนเป็นมาโซคิดเรื่องไงกันอะ จิงฝานไม่คิดถกเถียงกับจางเจ๋อหมิงแล้ว เพราะกลัวคุยกันมากกว่านี้ตัวเองจะโดนปากร้ายๆนั่นทิ่มจนร่างทั้งร่างเป็นรูพุนแง่ๆจางเจ๋อหมิงเห็นว่าเด็กตรงหน้าไม่ตอบโต้แล้วก็ถอยออกห่างไปก้าวหนึ่ง สั่งสอนแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้ว เขาอารมณ์ไม่ดีมากจริงๆ มากกว่าปกติโดยที่เขาไม่สามารถควบคุมได้ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสาเหตุไหน อาจจะเป็นเพราะที่ได้ยินชื่อเสินไข่ไอ้หางสุนัขแซ่เสินคนนั้นก็ได้กระมัง ในจังหวะนั้นเองไฟโถงบ้านที่เคยปิดอยู่ ก็มีคนเปิดมันให้ โถงบ้านสว่างว่าภาพคนสองคนยืนเผชิญหน้ากันอยู่ตรงมุมห้องจึงเห็นได้อย่างชัดเจน ป้าเฉียนเห็นคนสองคนแล้วผงะ งุนงงว่านี่มันสถานการณ์แบบไหนกัน เอ่อ ทำอะไรกันอยู่คะ ทำไมไม่เปิดไฟล่ะ ป้าเกือบหัวใจวายแล้วเนี่ย อ๋อ มื้อเย็นเตรียมเสร็จแล้ว เชิญทั้งสองท่านไปที่ห้องอาหารได้เลยนะคะ พอมีคนมาจางเจ๋อหมิงก็ไม่คิดจะคุยอะไรอีก รับคำจบก็สะบัดตัวเดินจากไปทั้งอย่างนั้น ปล่อยจิงฝานมองตามด้วยความรู้สึกเหลือจะเชื่อ พ่อหนุ่มซึนเดเลสที่ตำหนิคนจนพอใจแล้วก็ไสหัวไปด้วยสีหน้าเรียบๆทั้งอย่างนั้นเลย เย็นชาเสียจนพูดไม่ออก ข้าวเย็นวันนี้กินไปด้วยเห็นหน้าจางเจ๋อหมิงไปด้วยมีหวังท้องอืดแง่แง่ แต่จิงฝานใช้ทั้งแรงใช้ทั้งสมองมาทั้งวันท้องร้องประท้วงว่าหิวไม่ไหวแล้ว อย่างไรก็ต้องไปกินข้าวจึงจำใจก้าวตามหลังสามีหน้าบูดของตัวเองไป แต่ก้าวไปเพียงคืบเดียวป้าเฉียนก็รั้งแขนเขาไว้เสียก่อน มีอะไรเหรอครับ ป้าเฉียนคว้าคนไว้แล้วแต่กลับอ้ำอึ้งไม่ยอมพูด เออเออคือคือว่า จิงฝานหัวคิ้วขมวดมุ่น ทำไมครับ มีปัญหาอะไรที่พูดลำบากเหรอ แม่บ้านคนนี้มีเรื่องอยากจะขอร้องจิงฝานแต่ก็กลัวนายหญิงหมาดๆของบ้านลำบากใจ จากที่ดูสถานการณ์เมื่อครู่คงเพิ่งจะตีฝีปากกับเจ้านายเธอไปกระบวนสองกระบวนเสียด้วยซ้ำคำขอร้องที่เตรียมมาจึงคาอยู่ในปากเธอ แต่ในที่สุดป้าเฉียนก็ตัดสินใจเอ่ยด้วยความรู้สึกละอายแก่ใจนิดหน่อย เออเออคือ คือว่าพรุ่งนี้คุณชายจิงทำขนมให้คุณชายใหญ่อีกได้ไหมคะ จิงฝานผงะทั้งงุนงงทั้งสงสัย เมื่อเช้าผมก็ทำไว้เยอะนะครับ ชีสเค้กนั่นก็ตั้งสองปอนด์พรุ่งนี้เช้าน่าจะทานได้อีก มันหมดแล้วเหรอครับ ป้าเฉียนเลิกลัก ใจจริงเธอก็ไม่คิดว่าจะต้องให้จิงฝานลงมือทุกวันหรอก เพราะเค้กก้อนหนึ่งก็กินได้ตั้งวันสองวัน แต่ใครจะไปคิดว่าเจ้านายเธอจะขาดน้ำตาลขั้นนี้ หนึ่งวันเค้กสองปอนด์แทบไม่พอ คือไม่มีแล้วค่ะ วันนี้คุณชายใหญ่ห่อเค้กที่เหลือไปทานเป็นมื้อเที่ยงที่บริษัทด้วย ก็เลยไม่มีแล้ว ดิฉันรู้ว่าอาจจะเป็นการขอร้องที่มากเกินไป แต่พรุ่งนี้ก็ช่วยทำเค้กให้คุณชายใหญ่อีกได้ไหมคะ ไม่สิ ไม่ใช่แค่พรุ่งนี้ วันอื่นๆก็ด้วย ได้หรือเปล่าคะคุณชายจริง จิงฝานมองหน้าป้าเฉียนด้วยสายตาตกตะลึง ไม่ใช่เพราะป้าเฉียนอุตส่าห์มาขอร้อง หรือเพราะจางเจ๋อหมิงชอบเค้กมากถึงขั้นหอบไปกินที่ทำงาน แต่เพราะเขากินมันมากเกินไปต่างหากล่ะ ก็รู้อยู่หรอกว่าชอบมาก แต่ถ้ากินเค้กปอนด์สองปอนด์ติดต่อกันทุกวันมีหวังโรคเบาหวานถามหาแน่ ไม่ว่าจะขาดน้ำตาลหรือเครียดขนาดไหนก็ควรมีขอบเขตบ้างสิ แล้วกินของหวานไปตั้งขนาดนั้น แต่ทำไมยังมายืนโมโหตนอยู่แบบนั้นอีกล่ะ ต้องขาดน้ำตาลขั้นไหนกันเนี่ย หาโอกาสไปตรวจร่างกายดูสักหน่อยเถอะครับคุณ ไดได้หรือเปล่าคะคุณชายจริง ป้าเฉียนคาดหวังมากจริงๆ จิงฝานถอนหายใจทิ้งยาวเหยียด เออเออเรื่องทำให้ทุกวันน่ะได้อยู่แล้วครับ แต่เขาจะกินเค้กมากขนาดนั้นทุกวันไม่ได้นะ มีหวังอายุสั้นกันพอดี เอาเป็นว่าผมจะทำสลับแล้วกัน เค้กบ้างขนมปังบ้าง โลผลไม้บ้าง พุดดิ้งด้วย อย่างน้อยๆก็ไม่ทำลายสุขภาพมากเกินไป มื้อเที่ยงถ้าเขาอยากได้ของกินป้าเฉียนทำแซนด์วิชให้เขาแทนนะครับ แล้วต่อไปผมจะลดเค้กเหลือแค่ปอนด์เดียวด้วย อืม พรุ่งนี้ทำคุกกี้ธัญพืชเลยแล้วกัน ป้าเฉียนยิ้มอย่างดีใจ แค่ได้ยินว่าจิงฝานจะทำขนมให้คุณชายของเธอทุกวันก็ดีใจมากแล้ว นี่จิงฝานยังเป็นห่วงสุขภาพของจางเจ๋อหมิงที่เจ้าตัวเขาไม่คิดจะห่วงด้วย เธอพอใจสุดๆ <laughs> ลำบากคุณชายจิงแล้ว ทุกเช้าดิฉันยินดีเป็นลูกมือให้คุณค่ะ ขอบคุณจริงๆนะคะ จิงฝานมองป้าเฉียนก่อนจะพ่นลมหายใจออกมาเป็นหนที่เท่าไหร่ของวันก็สุดจะรู้แล้ว แต่ป้าแม่บ้านคนนี้นี่ก็เหลือเกิน จะโอคุณชายใหญ่ของเธอไปถึงไหนกันล่ะเนี่ย วันนี้จิงฝานนึกไว้ว่าหากกินข้าวเย็นร่วมโต๊ะกับจางเจ๋อหมิงมีหวังท้องอืดแน่ แต่ไม่ใช่ กลายเป็นว่าคืนนั้นดันฝันถึงจางเจ๋อหมิงต่างหาก ทั้งยังเป็นฝันที่ประหลาดเสียยิ่งกว่าประหลาด ในเช้าวันหนึ่งที่แสงแดดสาดส่องเข้ามาในครัว หิมะแรกเพิ่งจะตกไปทำให้ไออุ่นของแสงแดดกระแสนี้ช่วยลดความหนาวเย็นที่ปกคลุมทั่วทุกอนูของร่างกายไปได้บ้าง ทว่าความอบอุ่นจากแสงแดดที่ได้รับกลับไม่เท่าอ้อมกอดของคนคนหนึ่ง จิงฝานที่กำลังง่วนทำขนมหวานอยู่ในครัวบ้านตระกูลจางของจางเจ๋อหมิง ท่าทางคล่องแคล่วและคุ้นชินกับอุปกรณ์ทุกอย่างในครัว แต่ทว่าใจหนึ่งของจิงฝานที่กำลังฝันอยู่ กลับรู้สึกว่าครัวนี้ไม่ค่อยคุ้นนัก เครื่องครัวดูเยอะกว่าเดิมทั้งยังมีอุปกรณ์อบขนมทำขนมตู้แช่ตู้เย็นขนาดใหญ่ ประหนึ่งขนพวกมันมาจากร้านคาเฟ่ของเขา ตามปกติในครัวของบ้านหลังนี้จะมีแค่เตาอบใต้เคาน์เตอร์ไม่ใช่เหรอ แต่ความคิดนั้นก็แค่แวบเข้ามาแล้วก็ผ่านไป จิงฝานในฝันเพลิดเพลินมากเสียจนไม่ทันได้สังเกตว่ามีคนยืนพิงกรอบประตูมองอยู่ กระทั่งคนคนนั้นเข้ามาสวมกอดจากด้านหลัง แล้ววางหัวเกยไหล่ จิงฝานถึงค่อยสะดุ้งก่อนจะหลุดขำออกมา เอ็นหัวพิงอีกฝ่ายอย่างผ่อนคลาย เห็นได้ชัดว่าทั้งสองคนรักใคร่กันมากมายขนาดไหน
ทำไมไม่ใส่ผ้ากันเปื้อนล่ะ
อีกฝ่ายเอ่ยถามแผ่วเบาข้างหู ราวจะกระซิบเพื่อหยอกล้อ จิงฝานถูไถศีรษะกับข้างขมับของอีกฝ่ายแล้วตอบ อ่า <laughs> ลืมนะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีมือแล้วอะ <laughs> คนฟังมองไปยังมือของจิงฝานที่เลอะแป้งเสียแล้ว เขาระบายยิ้มออกมาอย่างเอ็นดู
ฉันจะใส่ให้นะ
ว่าจบอีกฝ่ายก็หมุนตัวไปหยิบผ้ากันเปื้อนบนชั้น ได้มาแล้วก็มายืนอยู่ตรงหน้าของจิงฝาน แบบนั้นจึงทำให้จิงฝานที่ฝันอยู่เห็นคนคนนี้อย่างชัดเจน เป็นจางเจ๋อหมิง จิงฝานในฝันยิ้มให้อีกฝ่าย พอจางเจ๋อหมิงคลี่ผ้ากันเปื้อนก็กางแขนรอด้วยท่าทางน่ารัก พอจางเจ๋อหมิงขยับเข้ามากอดเพื่อผูกเชือกด้านหลังให้ก็กอดอีกฝ่ายตอบ แล้วพลันหัวเราะคิกคักอย่างพออกพอใจ
มือนายเลอะเสื้อฉันแล้วนะ
จางเจ๋อหมิงเอ่ยหลังโดนกอดไม่ปล่อยทั้งที่ผูกเชือกเสร็จแล้ว จิงฝานตอบเสียงหยอกล้อ ใช้มือเลอะๆตบหลังของจางเจ๋อหมิงปุปุ คุณโกรธเหรอครับ จางเจ๋อหมิงไหนเลยจะโกรธ ช้อนอุ้มจิงฝานขึ้นบนเคาน์เตอร์ครัวอย่างเบามือ เขาผละตัวออกมาเล็กน้อย ใบหน้าห่างจากจิงฝานคืบหนึ่ง ในความฝันจางเจ๋อหมิงระบายยิ้มอบอุ่นหล่อเหลาเสียจนทำคนตายได้
ไม่โกรธหรอก แต่ทำเสื้อฉันเลอะก็ต้องชดใช้นะ
อะ จิงฝานหัวเราะคิกคัก ยอมชดใช้แต่โดยดี วาดแขนคล้องคออีกฝ่าย ปล่อยให้เจ้าของเสื้อครอบครองทั้งแบบนั้น ปลายหางตาลีเล็กที่ปิดสนิทปรากฏน้ำใสที่ค่อยๆไหลลงมาที่ข้างขมับ จิงฝานสะดุ้งแล้วลืมตาตื่นลุกพรวดพลาด เมื่อตั้งสติได้แล้วก็นั่งจมจ่อมกับความฝันเมื่อครู่อย่างเหม่อลอย เกิดอะไรขึ้น เมื่อครู่นี้เขาฝันเรื่องประหลาดอะไรกันน่ะ จางเจ๋อหมิงกับเขารักใคร่กันถึงขั้นจูบกันเลยเนี่ยนะ พรุ่งนี้โลกคงแตกเป็นสิ่งเสี่ยงแน่ แต่ว่า ความรู้สึกคิดถึงอันท่วมท้นนี่มันอะไรกัน หัวใจร้อนเผาดำดิ่ง ร่างกายจิงฝานสั่นสะท้านจากนั้นน้ำตาก็ล่วงพลอยลงมา อีกสองสามหยดยังควบคุมไม่ได้ นี่มันเรื่องพลิกคว่ำขมำหงายอะไรกันเนี่ย เมาขี้ตางั้นเหรอ จิงฝานเช็ดน้ำตาที่ไร้ที่มานี่ลวกๆ ทบทวนสิ่งที่ได้เห็นอย่างละเอียด ราวกับว่าภาพที่ได้เห็นไม่ใช่ความฝัน หากเป็นความฝันคงมีส่วนที่ลืมและนึกไม่ออกอยู่บ้าง แต่นี้ทุกอย่างกลับชัดเจนราวกับว่ามันสลักอยู่ในความทรงจำแล้ว ภาพฝันสั้นๆเด่นชัดอยู่ในสมอง ไม่อาจลืมได้ลงเลยแม้แต่รายละเอียดยิบย่อยอย่างการสอดลิ้นของจางเจ๋อหมิง จิงฝานร้อนเผาไปทั้งตัวหน้าแดงแจ๋ยากจะปกปิด แต่พอนึกถึงสีหน้าเย็นชาของจางเจ๋อหมิงในความเป็นจริงที่ได้เจออยู่ในแต่ละวัน อารมณ์เขินอายพลันหายวับไปกับตา ไม่สิ เดี๋ยวก่อนนะ เรื่องลืมไม่ลืมฝันนั่นน่ะช่างมันก่อน แต่ความฝันนี่เหมือนจริงเกินไป ราวกับไม่ใช่ความฝันแต่มันคือความทรงจำ แต่จะเป็นความทรงจำส่วนไหนกันนะ จิงฝานเพิ่งจะแต่งงานกับจางเจ๋อหมิงเมื่อไม่กี่วันก่อน ไม่มีทางที่ก่อนหน้านี้จะมีการใช้ชีวิตแบบในฝันร่วมกันแน่ๆ ในต้นฉบับนิยายจิงฝานคนก่อนก็ไม่เคยมีช่วงเวลาดีๆแบบนั้นกับจางเจ๋อหมิง ในต้นฉบับน่ะจางเจ๋อหมิงแทนที่จะผูกผ้ากันเปื้อนให้อย่างรักใคร่ เอามารัดคอให้ตายยังเป็นไปได้มากกว่าอีก แล้วจะบอกว่าภาพเหตุการณ์ในฝันเป็นความทรงจำได้ยังไง มันไม่มีทางเกิดขึ้นได้อยู่แล้ว หรือจะบอกว่าเป็นเรื่องที่จะเกิดในอนาคต จิงฝานนึกไปแบบนั้นแล้วหัวใจพลันกระตุก ไม่สิ ถ้าเป็นเรื่องที่จะเกิดในอนาคต แล้วความคิดถึงโหยหาอันแรงกล้าที่ถาโถมเสียจนน้ำตาไหลอาบแก้มแบบนี้ มันคือยังไงล่ะ จิงฝานจะรู้สึกแบบนี้ทำไมถ้ามันคือภาพในอนาคต แล้วภาพเหตุการณ์ในฝันยังไม่มีจุดไหนให้รู้สึกอยากจะร้องไห้เลยด้วย เอ้ย ปวดหัวแต่เช้าเลยฮะ ไม่คิดน่าจะดีกว่าสินะ ช่างมันก่อนแล้วกัน วันนี้จางเจ๋อหมิงอยู่ที่บ้านไม่มีงานที่ต้องออกไปทำ เป็นจิงฝานที่กินข้าวเช้าเสร็จก็ออกไปข้างนอกทันที แต่วันนี้จางเจ๋อหมิงกลับไม่ได้ให้ใครตามไปจับตาดู คิดเพียงว่าดุไปตั้งขนาดนั้นแล้วจิงฝานก็น่าจะรู้ความพอแล้ว หรืออาจจะเป็นเพราะท่าทางคล้ายคนที่ไม่ได้รับความยุติธรรมของเด็กคนนั้น จางเจ๋อหมิงจึงแอบละอายใจอยู่หน่อยที่ส่งคนไปตามดู ทำตัวอย่างกับสามีขี้ระแวงกลัวภรรยามีชู้ พอคิดมาถึงจุดนี้เขาก็รู้สึกว่าตัวเองทำเกินไป ปากบอกต่างคนต่างอยู่แต่เป็นเขาเองที่จำกัดขอบเขตชีวิตของจิงฝาน ย้อนแย้งชอบกล ร่างสูงในชุดอยู่บ้านสบายๆสวมแว่นตากรองแสงเลนเล็ก อ่านเอกสารอยู่บนห้องทำงานเอื่อยเฉย แสงแดดที่ส่องกระทบร่างของเขาขลับทุกอย่างบนตัวให้ดูภูมิฐานและมั่นคง เพียบพร้อมทุกกระเบียดนิ้ว เวลาผ่านไปสักพักอี้เซวียนก็โทรมาแจ้งกับจางเจ๋อหมิงว่ามีผู้ถือหุ้นท่านหนึ่งกำลังไปหาที่บ้าน จางเจ๋อหมิงไม่สบอารมณ์อยู่หลายส่วนเพราะนี่ไม่ใช่นัดทางการเป็นอีกฝ่ายใช้อำนาจในทางมิชอบ แต่ก่อนที่จางเจ๋อหมิงจะได้ปฏิเสธทางนั้นก็ใกล้จะมาถึงแล้ว มินานก็มีรถหรูคันหนึ่งขับเข้ามาในบ้านตระกูลจาง จากนั้นแขกที่ไม่ได้คิดอยากจะต้อนรับก็เข้ามาอยู่ในบ้าน หนึ่งชายแก่พุงพุ้ยกับหนึ่งสาวสวยเห็นที่จะเป็นนักแสดงหน้าใหม่ที่เพิ่งไปหามาได้ หน้าตาพอใช้แต่ท่าทางที่กำลังใช้เสน่ห์ของตัวเองล่อลวงคนชัดเจนเกินไป จนเห็นแล้วรู้สึกอารมณ์เสีย คนเราควรจะรู้ตัวสิว่าอะไรที่มันมากเกินไปมันไม่ดี จางเจ๋อหมิงเห็นแล้วรู้จุดประสงค์ของคนทั้งสองได้ทันทีแต่แก่พุงพลุ้ยใบหน้าโลภมากชัดเจน ส่วนนักแสดงที่มาด้วยเธอก็แสดงออกว่ามีความทะเยอทะยานที่ไม่คิดจะพึ่งความสามารถสักนิด หวังจับเจ้าของค่ายไต่เต้าสุดตัว หลังคนทั้งสองคนเข้ามานั่งในบ้านของจางเจ๋อหมิงแล้วก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเข้าเรื่องเดี๋ยวนั้น นี่ประธานจางฉันรู้ว่าช่วงนี้บริษัทเรากำลังขาดแคลนนักแสดงมากฝีมือ พอดีคนของฉันไปเจอเธอคนนี้เข้านะ พอเขาส่งสัญญาณแล้วสาวสวยก็เอ่ยขึ้นบ้าง ยินดีที่ได้พบประธานจางค่ะฉันแซ่หลิวชื่อหลิวอินค่ะ ตาแก่พุงพลุ้ยยิ้มพึงพอใจ ฉันดูแล้วเห็นว่าความสามารถไม่เลวเลยพามาให้ประธานจางช่วยพิจารณาหน่อย ถ้าเห็นว่าดีก็อยากให้เซ็นสัญญากันเลย ปากก็พูดจาเป็นทางการแต่สายตาที่ส่งให้กลับเต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์ มือของตาแก่พุงพลุ้ยที่ถือหุ้นบริษัทอยู่ไม่เท่าไหร่ กุ้มไหล่เด็กสาวคนนั้นพางตบปุปุเราอยากจะฝากฝังไว้กับจางเจ๋อหมิง การกระทำนี้มีประโยคนึงซ่อนอยู่ เอามาประเคนให้ถึงมือแล้วจะทำอะไรก็ทำทำแล้วดูแลเธอด้วย จางเจ๋อหมิงถอดรหัสสายตาได้อย่างนั้นง่ายดายเชละ เขาอยากจะขำออกมาดังๆสักทีจะไม่ยอมเลิกทำแบบนี้กันจริงๆใช่ไหม การใช้กฎลับนักแสดง พูดหยาบๆก็ให้นักแสดงขึ้นเตียงเจ้าของค่ายโปรดิวเซอร์ไม่ก็ผู้กำกับแลกงานใช้ร่างกายไต่เต้าไปสู่ความสำเร็จ จางเจ๋อหมิงอดจ้าแค่นหัวเราะออกมาไม่ได้ อยากจะบ้าตายพวกผู้บริหารแก่ๆเล่นมุกนี้กันอีกแล้วก็รู้กันเป็นอย่างดีไม่ใช่เหรอว่าจะทำแบบนี้สักกี่ครั้งก็ล้มเหลวอยู่วันยังค่ำ แต่ก็ยังจะดันทุรัง หนังหน้าหยาบจนไม่เหลือยางอายกันแล้วสินะ ป้าเฉียนที่มองเหตุการณ์อยู่ตลอดร้อนใจจนอกแทบแตกแล้ว หันมองนาฬิกาซ้ำแล้วซ้ำเล่าขบริมฝีปากตัวเองนั่น เธออยากจะส่งแขกสองคนนี้แทบแย่แล้ว เมื่อไหร่เจ้านายเธอจะให้กลับกลับไปเสียที เพราะอะไรน่ะเหรอ ก็เพราะคุณชายจริงบอกกับเธอเอาไว้ว่าวันนี้จะกลับบ้านในตอนเที่ยง ให้เธอทำมื้อเที่ยงเผื่อ ตอนนี้ใกล้เที่ยงแล้ว เธอกลัวจิงฝานจะเข้ามาเจอแล้วเข้าใจผิด เพราะสายตาของผู้หญิงที่มากับตาแก่ผมน้อยคนนั้น หวังจะจับเจ้านายเธอสุดตัว ไม่ละอายสักนิด ยั่วยวนออกนอกหน้าสุดๆ ป้าเฉียนรู้สึกว่าถ้าสองคนนี้ยังไม่กลับไป มีหวังเกิดเรื่องเข้าใจผิดขึ้นแน่